นะครับผมสำหรับในคลิปที่ผ่านมานะครับเนาะเราเขียนแต้มร่วมให้เพื่อนๆผิดนะครับเนาะก็คือในสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนี่นะครับเนาะมันจะเป็น <laughs> แปดแล้วก็เก้าแปดแล้วเจ็ดพะนะ แปดแล้วก็เก้านะครับตัวนี้นะครับในตัวนี้แปดแล้วก็เก้านะครับในแต้มรวมนะครับ แปดแล้วก็เก้านะครับตัวนี้ นะครับนะก็จะได้ไปที่ศูนย์หนึ่งสองห้าหกแปดเก้านะครับศูนย์หนึ่งสองห้าหกแปดเก้าบอเป็นแปดเจ็ดเนาะนะครับแปดเก้านะครับ แปดเก้า นะครับมันต้องเป็นแต้มเก้านะครับไม่ใช่แต้มเจ็ดนะครับนะครับ นะครับก็จะเป็นแต้มเก้านะครับ ถ้าแต้มเก้านะครับมันก็จะชนแต้มหกกับแต้มเก้าเนาะสองแต้มนะครับ นะเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นแต้มเก้านะครับ แต้มเก้านะครับแต้มเด่นนะครับนะนะครับแต้มเด่นแต้มเก้า นะครับก็เป็นหกกับเก้านะครับหกกับเก้า นะครับถ้าเป็นหกกับเก้าก็จะมีหกนะครับแล้วเก้าก็จะเป็นตัวนี้นะเนาะตัวนี้นะครับ เก้าก็จะเป็น ห้าสี่นะครับ ห้าสี่ก็จะเป็นแต้มเก้านะห้าสี่ นะครับแล้วก็แปดหนึ่ง นะครับ แต้มเจ็ดนะครับก็จะเป็นศูนย์เจ็ด นะครับมีศูนย์เจ็ด ตัวเดียวนะครับที่เป็นแต้มเก้าที่เป็นแต้มเจ็ดนะครับ เป็นศูนย์เจ็ดตัวเดียวนะ นะครับ ก็จะมีห้าสี่กับแปดหนึ่งแต้มเก้าเนาะนะครับ ห้าสี่แปดหนึ่งแต้มเก้า นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีแต้มเก้านะครับ นะครับเนาะ นะครับถ้าเป็นคู่เด่นนะครับแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งอีกสูตรหนึ่งก็คือเป็นสูตร แต้มร่วมสองตัวบนเท่ากันนะครับในสูตรนี้นะครับที่เขาบอกมาเทียบเพราะว่ามันเป็นเลขหลายตัวก็คือมันจะเป็นเลขเลขถึงแปดตัวนะครับตัวนี้ นะครับเป็นเลขแปดตัวเดี๋ยวไปดูสูตรแปดตัวสักหน่อยหนึ่งนะครับ สูตรแปดตัวก็คือสูตรแต้มรวมนะครับอันนี้เขาเก่าไว้แรกนะครับเนาะก็คือตัวนี้ นะครับตัวนี้แต้มรวมสองตัวบนนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรแปดตัวนะครับ นี่นะครับเนาะสูตรนี้ แปดตัวนะครับ แต้มรวมสองตัวบนเอาไว้เทียบนะครับ แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดนี้นะครับ งวดล่าสุดนี้ก็ได้ไปที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหกเจ็ดเก้าศูนย์นะครับตัวนี้สองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดเก้าศูนย์ นะมาที่แต้มเจ็ดนะ ในงวดนี้นะครับเนาะในสูตรนี้แปดตัวนี้ก็ได้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสาม ในงวดนี้เนาะอันนี้แต้มรวมสองตัวบนนะครับ นะครับเนาะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามเอาเทียบลองเบิ่งเนาะ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าศูนย์ สองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามนะครับ ถ้าเอาเทียบนะครับเนาะในตัวนี้ นะครับตัวที่หนึ่งนี้เจ็ดก็ไม่มีเนาะไม่มีเจ็ดแต่มันจะมีแต้มเก้านะครับเก้าตัวมีแต้มเก้าเนาะ แต้มเก้าแต้มหกมีไหมแต้มหกก็มีเอานะครับโอเคนะครับเนาะก็จะไปที่หกกับเก้าหก แล้วก็เก้านี่ก็จะเป็นตัวเด่นแต้มเด่นนะครับเนาะ ถ้าเป็นแต้มรองนะครับแต้มรองก็จะตัวไหนที่ชนสองสูตรนะครับ ตัวที่ชนสองสูตรก็จะมีเจ็ดนะครับ แต้มรองเนาะก็จะมีเจ็ด นะครับตัวนี้ เจ็ดตัวนี้ นะครับ สามมีไหมสามมีสามนะครับมีสาม มีสามนะครับตัวที่มีสองสูตรก็มีสาม นะครับ สี่มีไหม สี่ไม่มีนะครับ สูตรนี้ไม่มีสี่สูตรนี้ก็ไม่มีสี่นะครับ ไม่มีแต้มสี่นะครับ แล้วตัวที่ชนสองสูตรอีกนะครับเนาะก็จะมีศูนย์นะครับ ศูนย์ นะก็จะมีแต้มศูนย์เนาะ หลายตัวนี้ก็ก็ค่อนข้างที่จะ มั่นใจกว่านะครับหลายตัวนี่นะครับถ้าน้อยตัวก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่เนาะถ้าหลายตัวนี้มีโอกาสนะครับเนาะแต้มศูนย์ นะครับ ก็จะมีแต้มศูนย์เนาะตัวที่ชนกันตรงนี้นะครับ แล้วก็แต้มสองนะครับ แต้มสอง นะครับแล้วก็แต้มห้านะครับ แล้วก็แต้มแปด นะครับก็จะมีแต้มศูนย์แล้วแต้มสองแต้มห้าแต้มแปดแต้มศูนย์แต้มสอง แต้มห้าแล้วก็แต้มแปด นี่ก็เป็นตัวรองนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวเลยนะครับนะ ก็ชนตัวนี้ทั้งหมดเลยนะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสาม นะครับห้า หกเจ็ดแปด นะครับเก้าศูนย์สองสามอยู่ในนี้หมดเลยแปดตัวในตัวนี้นะครับ เป็นตัวเด่นนะครับถ้าเป็นตัวเด่นก็จะมีสองตัวนี้นะครับก็หกกับเก้านะครับ ถ้าเป็นตัวรองนะครับเนาะนะครับเข้ากระสิจับเอาตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นสูตรที่เด่นดีมากๆห้าตัวนี้ นะครับห้าตัวนี้ที่เขาวงสีแดงก็เข้าหาตัวนี้อันนี้ก็เป็นแต้มนะครับตัวที่เด่นนะครับเนาะชนสามสูตรเลยก็คือ นะครับหกกับเก้าทั้งสามสูตรที่ชนสองตัวหกกับเก้า นะครับ หกกับเก้าเนาะ นะครับสองแต้มนี้เด่นนะครับ นะครับเด่นนะครับ นะครับเนาะก็จะออกมาเป็นแบบนี้อันนี้แต้มรวมนะครับมันมีสามสูตรเนาะหนึ่ง สองแล้วก็สาม นะครับสามสูตรนี้ นะครับแต้มรวมนะครับได้สองแต้มนะครับงวดนี้ ได้สองแต้มแต้มรวมสามตัวบนนะครับถ้าตัวที่เข้าแต้มหกกับแต้มเก้าก็จะมีห้าหนึ่ง แต้มหก นะครับแล้วก็แต้มหกอีกแต้มหนึ่งก็คือเก้าเจ็ด นะครับ นะครับแต้มหกไม่มีแต้มหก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 ไม่มีหก หกหกหกไม่มีหก หกหกหกไม่มีนะครับเนาะแล้วก็ต่อไปก็แต้มเก้าก็จะมี เก้าไม่มีนะครับ ก็จะมีห้าสี่เนาะห้าสี่ นะครับ นะครับแต้มเก้านะครับไม่มีแปดหนึ่ง นะครับมีสี่คู่นี้ที่เป็นแต้มเด่นนะครับ ก็คือห้าหนึ่ง นะครับ เก้าเจ็ดห้าสี่แล้วก็แปดหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นแต้มที่ เข้าแต้มเด่นนะครับ แต่สำหรับตัวแต้มรองนะครับเนาะนะครับมีตัวที่ชนก็คือชนเจ็ดเก้าสามหกสี่ไม่มีนะครับสี่ไม่ชน นะครับก็จะไปที่แต้มสามและแต้มหกนะครับ แต้มสามอีกแต้มหนึ่งนะครับ เจ็ดนะครับเจ็ด เจ็ดนะชนนะเจ็ดชนสอง แล้วก็สาม นะครับก็ไม่มีอยู่แต้มเดียวก็คือแต้มสี่นะครับ ถ้าเป็นเจ็ดกับสามนะครับก็จะมีเจ็ดหกหนึ่งนะครับเจ็ด หกหนึ่ง นี่หกหนึ่งนะครับแต้มเจ็ด นะครับ แต้มเจ็ดนะครับศูนย์เจ็ด แต้มเจ็ดนะครับ ก็ไม่มีแต้มเจ็ดนะครับแต้มห้าเนาะ แล้วก็แต้มสามนะครับ แต้มสามก็จะมี เก้าสี่นะมีเก้าสี่ นะแต้มเจ็ดนะครับแต้มรองเนาะแต้มรองก็จะเป็นศูนย์เจ็ด นะครับแต้มเจ็ด แล้วก็หกหนึ่งนะครับ หกหนึ่งนี่แต้มเจ็ดนะครับ มีอยู่สองคู่นะครับแต้มเจ็ด ถ้าเป็นแต้มสามนะครับแต้มสามก็จะมี นะครับ ก็จะมีหกเจ็ดกับห้าแปดสองแต้มนี้นะครับสองคู่นี้หกเจ็ด กับห้าแปด หกเจ็ดกับห้าแปดเนาะนะครับ ได้ไปที่แปดคู่นะครับ ทั้งแต้มเด่นแล้วก็แต้มรองนะครับ เราจะเอาสูตรนี้เพราะว่าสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เดินดีแล้วมันก็น้อยตัวด้วย นะถ้าเทียบทั้งหมดนี้นะครับไม่มีแต้มสี่ ก็มีเจ็ดเก้าสามหกที่เด่นนะครับเจ็ดเก้าสามหกเนาะ นะครับผมสำหรับในชุดนี้นะครับ โอเคตัวนี้แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับออกมาที่ตัวนี้นะครับเนาะ สวยงามนะครับเนาะเลขแบบนี้นะครับบางทีมันอาจจะนะครับอาจจะไม่ถูกใจเราแต่ว่า เลขมันบริเวณนะครับเนาะมันออกมานี่ก็คือเหนือความคาดหมายของเราเลยนะครับ ในงวดนี้นะครับ นะครับแต่เลขของเราเด่นห้ากับแปดนะครับเนาะ นะครับตามเลขเด่นของเรานะครับแต่นะครับเนาะตัวที่เรามั่นใจก็คือตรงที่เป็นล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับเลขสามตัวนี้ต้องมีให้เห็น นะครับแล้วเราจะเอายังไงนะครับเราจะเอายังไงกับเลขสามตัวนี้ นะครับเลขสามตัวนี้มาแน่ๆนะครับมาแน่ๆแต่ไม่รู้มันจะไปอยู่ตรงไหนนะแล้วตัวไหนจะมา เราก็พยายามที่จะจับ นะครับจับให้มัน เด่นไปชนบนหรือล่างนะครับนะครับแต่สำหรับเลขล่างของเรานะครับเดี๋ยวนะครับในคลิปต่อไปไปดูล่างเนาะนะครับล่างก็คือ คู่เด่นเออโมเมนต์ วิ่งล่างสองตัว วิ่งล่างสองตัวนะครับวิ่งล่างสองตัวนะครับนะเดี๋ยวในคลิปต่อไปเอาแก้ไขแต้มให้เพื่อนไปที่เรียบร้อยได้ออกมาแปดคู่เด่นเลยในรอบนี้นะครับเนาะอันนี้แต้มแปดตัวเจ็ดตัวห้าตัวนะครับ แปดตัวเจ็ดตัวห้าตัวไม่มีแต้มสี่นะครับ เห็นนะครับเนาะถ้าเป็นตัวเด่นก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้แจ้งกันเพื่อนที่เรียบร้อยนะครับเนาะเอาขอโทษเป็นรายได้นะครับเนาะบางที่ก็อาจจะลงหน้าลงหลังเขียนไปก็ยังเขียนผิดอยู่นะครับเนาะอ่านไปเมื่อกี้นี่ก็เขียนผิดนะครับ ผมเริ่มนะครับเนาะเพราะว่า มันเป็นยังไงบูนะครับในช่วงหลังนี่เป็นน้ำยางจังนะ ลงลงลงหน้าลงหลังเนี่ยเริ่มหน้าเริ่มหลัง นะครับเขาบอกว่าโควิดกำลังออกฤทธิ์ก็คือเข้าไปฉีดยา ป้องกันโควิดนะครับฉีดยาป้องกันโควิดฉีดไปถึงสามเข็ม สองเข็มนะครับฉีดสองเข็มนะฉีดสองเข็ม นะครับ ฉีดฉีดโควิดสองเข็มนะ นะครับเนาะ ก็ อันนี้เขาก็บอกกันไปสิหรอวะ <laughs> นะครับแต่ความจริงก็เป็นอะไรเนาะนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับแอดเซียวเพียงสำนีลานเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ